ปลาควายใหญ่มาจากตลาดตลาดเฮ็ดแซ่บๆเลยพี่น้องโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่นะ เนี่ยครับผม สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยอันนี้กับป่นปู สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวโน่ชาแนลคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ได้พามากินข้าวครับคือเก่านั่นแหละครับต้มปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ต้มปลาคอใหญ่ครับผม ปลาคอใหญ่มาจากตลาดตลาดเฮ็ดแซ่บๆเลยพี่น้องโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องนี่นะ เนี่ยครับผม สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยอันนี้กับป่นปูครับผมป่นปู ครับผักก็มีประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะพี่น้องมากินนำกันนะครับผม รับชมอยู่จังหวัดใดก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมรับชมอยู่จังหวัดใดอันนี้ก็มันใส่ได้พี่น้องบู
มีไข่นะวะ
สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดเลยครับก็ดีได้มา
โชคดีอีหลี ปกติว่ามีไข่นะ
เนี่ยสุดยอดเลยพี่น้องโอ้ยมาก็นี้มากินล่องเมืองคำแรกเลยพี่น้องว่าเป็นยังไง ครับผม เอาเงาเงาเงา เอามาพี่น้อง ลองมึงยังคำเด้อ
สรุปแล้วอิ่มบ่ดี
อิ่มพอดี
ลองมึงลองมึงคำแรกเลย อืม
แซ่บ
สุดยอดพี่น้อง นี่ก็เป็นป่นปูครับผม ป่นกับปูเด้อ ป่นกับปูพี่น้องโอ้สุดยอด ได้จัง สุดยอดครับผม มาแล้วครับผมมาเด้อ ทำยังไงเลย ครับครับผมไม่รู้แค่นี้นะ หากินยากครับผมหากินยากป่นกับปูครับผม มือข้ามยังไงเลย เอาแบบง่ายๆเลยพี่น้องอืม มามามาครับผม กินไหมเพื่อน
ส่งมาแบบนั้น
กำลังมาแรงแล้วอ่ะ
ก็ว่าจะผัดหมูไป
ใส่ยังไงนี่ ใส่ได้เลยพี่น้องใส่ใส่ ใส่มือเลยแบบง่ายๆ ว้า เดี๋ยวลงไปมั้ง ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละพี่น้องก็ที่ได้กินข้าวครับผมก็ขอบคุณทุกการรับชมครับผมฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะให้น้ำในด้วยครับผมสวัสดีครับ